อันนี้ผมขอชโลมน้ำลุงชัยหน่อย ลุงชัยรับตาเลย ผมจะเอานี่มาได้ รับตาเลยลุงชัยรับตา
หัวกันเต้นนะ มันพูดก็ก้อยมาดำหัวป่ะ เต้นห้าอย่างไปล้ำเหลือ
วันนี้วันดีเนอะมา วันนี้วันดีครับ วันนี้ผมมาดำหัว
เออ
ครับมาดำหัวลุงชัยอยู่ครั้งน้ำเดี๋ยวผมไปน้ำกัน วันนี้ถือว่าเป็นวันดี วันนี้ผมมาดำหัวลุงชัยเลย ถือว่าเป็นวันดีโค้ชเข้ามาใกล้ๆ ครับ การแสดง หรือว่าการทำคลิป ของ ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็ถือว่า ผมมาขอสุมาอภัยกับลุงชัย
เออ
ทั้งๆที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เออ
ผมอีก
ก็อีกอะมันเต้นน่ะโป้อย่างมาล้ำเหลือ
ครับอันนี้นะ สำหรับเครื่องดำหัวเนาะ คือลุงชัยใจได้หมดครบกูสิ่งกูอย่างละ
มันก็ใช้ได้กะ
ใจจ้างใจจ้างแน่นอนแต่ว่ามีอย่างหนึ่ง
เออ
ที่ลุงชัยจำเป็นอย่างยิ่ง
อะอย่าง
ปันแตง มันจะฝืดหน่อยเนอะเวลาใจอ่ะเอาอย่างทามันมึนๆเพราะว่าลุงชัยโสด
แต่ให้ใจอย่างมาแต่ง
ตุกอันนั้นน่ะ
เออ ควาย
มันม่วนอย่าลุงชัยฮะ
ก็ขี้ยำมาสู้คนเดียว
มันวันดีอ่ะ
เออ
เนาะมาโอเคเพื่อเป็นการที่เสียเวลาเวลาเวลา เดี๋ยวผมขอ อนุญาตลุงชัยเนอะเออนี่มันเป็นมูเดียว ปะแป้งปะหมอกงามเหมือนใจว่า ครับ ลุงชัยอย่าไปโคตรอย่าไปเครียดผม เอาห้ากันเนาะมาจับมือ อันนี้ถือว่าผมมาดามหัวลุงชัยเออผมไปรอลุงชัยบัดจำเป็นต้องดามหัวผม
ก็เฮาเพื่อนกันนะ
เออวันนี้ผมตั้งใจวันผู้ลุงชัยก็มาดามไง วันผู้ลุงชัยก็มาดามหัวผมไง วันนี้ผมถือโอกาสแล้วหรอ ดามหัวลุงชัยอ่ะ ผมเคารพลุงชัยนะ นับถือตัวเอง เคารพถึงเคารพถึงนับถืออะ ถือว่าเป็นเพื่อนเลยเพื่อนฮักผมก็ได้เพื่อนตาย ก็ได้ เข้าใจหรอเพราะฉะนั้นแล้วลุงชัยต้อง ต้องฮับศีลฮับปอนจากผมตัวเอง ไอ้ผมนี่ไปทำมาใหม่บัดจำเป็นต้องใส่
พอละทิมท่าแห้ง
ขอกราบเพื่อพอกัน
มาแก้
ตอนนี้น้ำอบก็มีเนอะ เดี๋ยวงะมาเพ่งอ่ะ
ทิ้งจะทางทิ้งท่าของทิ้งพ่องไป
ผมไปทาง
เออปีใหม่เนาะ
เออ
เพื่อนเออ
โอเค เอาอีกมาโอเคอ่านี่ก็สุมาภัยแล้วลุงชัยอย่าปั่นปอนอย่างผมบอกเอา
เออ
ปั่นปอนอย่าง
เออ ปีใหม่ หาขอคิงโซเมียสักสองสามคนบ่ะ
โอเคเนาะ
เออ
จากผมที่เป็นโสดมาเหมือนเนาะวันนี้ขอให้กำเนาะ
เออ เออ
โอเคเอาเมียปีใหม่นี่กี่คน
สองสามคนบ่ะ
โอเคเสมจัดให้จัดให้โอเคเนาะมาเพื่อ
เอามาเพื่อหาคนเนาะ
อันนี้ก็เป็น อ๋อลุงชัยเอาไปคน นี่เอาเลือกเอาลุงชัยเอาสี่อย่าง
อันไหนก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมขอสุมาไป อันนี้ผมขอชโลมน้ำลุงชัยหน่อย ลุงชัยรับตาเลย ผมจะเอานี่ไปได้ รับตาเลยลุงชัยรับตา ครับพอแหมสักครู่ได้ก่อนครับ
ไม่ได้ละ ทิ้งห้า แห่อย่างห้าป้อปิ๋ว
โอเคครับผมอาทราบสีทับปอนนะครับเอาบอกมา
ควาย เออของโจกดี ไป
เอาแหมสักครู่บอ
เบา
โอเคครับผมนี่ก็คือ การดำหัวหรือว่าสาราสลุงนะครับ ไอ้อย่างที่มันบัดดีก็ขอให้มันผ่านไปปีนี้นะครับสวัสดีปีใหม่เมืองทุกท่านครับผมม่วนกันเล
ม่วนกันเลยหน้าบ้านเย้
ย เย้
ไป
จืด
ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว